ทุกคนข้างหน้าเป็นเซเว่นกำลังทำใหม่น้ำท่วมใช่ไหมล่ะ นี่ไงอีกประมาณเป็นอาทิตย์กว่าจะเสร็จน้องต้นข้าวป่วยไม่สบายเมื่อวานเมื่อกี้ทำคลิปไปก็พูดถึงปรากฏมันตัดเมมเต็มอัดได้ประมาณ1 นาทีเดี๋ยวจะลงค่ะทุกคนไม่มีใครดูก็จะลง ผู้เสียงฝนตกหนักมากหาดใหญ่เมื่อคืนตกตกหล่นๆนะฮะ ตกตกหยุดหยุดทุกคนจะท่วมอีกรอบไหมไม่รู้นะฮะคนก็กลัวกันนี่คือเซเว่นที่กำลัง ทำใหม่จ้ะสภาพเป็นแบบนี้นะ โดนน้ำท่วมไง วันนี้วันที่14แล้วจะปีใหม่แล้วเซเว่นอาจจะเปิดรับปีใหม่ก็ได้ทุกคนนี่เป็นถนนคนเดินทุกเย็นนะหาดใหญ่ใน unseen นะจ๊ะ unseen จ้ะ แถวแถววัดหาดใหญ่ในฝั่งนู้นจะอยู่ โอเคเนาะน้องต้นข้าวไม่สบายเดี๋ยวก็หายค่ะทุกคนไม่ต้องกังวลค่ะ ทุกคนรักน้องต้นข้าวมากยังกับเป็นญาติพี่น้องท้องอุทรเดียวกันทุกคน นี่ค่ะเซเว่น ทุกคนเป็นห่วงเพราะว่า นี่ค่ะ <laughs> มีเซเว่นเขากำลังมาทำใหม่นะจ๊ะ ทำเลทองค่ะตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินทุกเย็นเนาะ ตอนนี้คนก็เริ่มออกมาทุกเย็นแล้วจ้ะ แล้วก็พอตอนวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ตลาดนัดจะใหญ่โตของเยอะมากของแซ่บๆอร่อยอร่อยหากินยาก อยากให้น้องต้นข้าวมาเที่ยวหาดใหญ่นะจ๊ะคราวหน้าไม่ต้องไปคลองหอยโข่งนะฮะคนละอำเภอกันนะฮะ โอเคไหม คราวหน้าเนี่ยมาให้ถูกอำเภอนะฮะ จะได้ถ้าเกิดจะไปคลองหอยโข่งก็บอกแล้วก็ประชาสัมพันธ์อำเภอให้เขาด้วย โอเคเนาะนี่ตั้งเช้าอยู่ 6:30เองทุกคน ประชาสัมพันธ์นี่ฮะตรงนี้ถนนคนเดินทุกเย็นวันอาทิตย์แต่ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นตลาดนัดเขาเรียกว่าตลาดนัดวันทุกวันฮะฝั่งนู้นจะเป็นตลาด หาดใหญ่ใน นี่ฮะบรรยากาศเช้าๆอากาศดีทุกคนจะเห็นไหม ชุมชนหนาแน่นเนี่ยเข้าไปในซอยทุกซอยเขาจะมีคนอยู่กันอย่างหนาแน่นนะฮะ นี่ฮะ คนไม่รู้จักหรอก คนมาส่วนใหญ่มาไม่ถึงฮะ มาไม่ถึงหาดใหญ่ถ้าเกิดมาถึงหาดใหญ่ต้องมา unseen แมว unseen ตรงนี้ นะเพราะส่วนใหญ่จะไป นู่น กิมหยงสาย1สาย2สาย3หรือไม่ก็ไปเซ็นทรัลบางแฟบอยู่ตรงซอยตรงข้ามเนี่ยฮะ แถววัดหาดใหญ่ในอ่ะ เขาก็ยังไปช่วยน้ำท่วมกันคือชุมชนเยอะมากแถวนี้นะครับ ตอนน้ำท่วมเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าคนจะแบบห่วงใยมากคนไทยด้วยกัน น้องต้นข้าวก็ได้เงินมา2 ล้านกว่าบาทแต่ไม่รู้ตอนนี้ไปลง ถึงไหนตอนไหนใช้อะไรไปบ้างนะฮะแต่ก็มาแจกข้าวของทำพิธีร้องเพลง นะฮะที่อำเภอคลองหอยโข่งฮะ ต้องบอกอำเภอคลองหอยโข่งนะทีหลังอ่ะเราจะได้ไม่ไปรอที่อำเภอหาดใหญ่เก้อ ไอเราคนหาดใหญ่เขาก็แบบถามกันใหญ่เลย เมื่อวานยังคุยกันเรื่องนี้เลย ไปวัดคลองเรียนเมื่อวาน เขาก็บอกว่า เนี่ยมีลุงคนหนึ่งก็ถามเหมือนกันว่าน้องต้นข้าวจะมาหาดใหญ่อะ มาที่ไหนไม่เห็นบอกไม่เห็นส่งข่าว จะบอกอะไรล่ะ วันที่ก่อนที่เขาจะมาถึงประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงขึ้นเครื่องจากที่นู่นมาแล้วถึงบอกว่าจะมาอำเภอคลองหอยโข่งจ้ะไม่ใช่หาดใหญ่ เหมือนกับเราเอาง่ายๆพูดกันตรงๆภาษาบ้านๆก็คือ โดนหลอกอะฮะ ทำให้ตื่นเต้นเพราะหาดใหญ่ท่วมหนักจริงทุกคนงวดนี้ที่อื่นก็ท่วมไอ้คลองหอยโข่งก็ไม่มีข่าวหรอกว่าท่วมแต่เขาไปก็สโมสรเขาอยากให้ไปหรือเปล่า อยากให้ไปอำเภอนั้นโรงเรียนนั้นจะแล้วก็มี คนเม้นต์มาตอแหลใส่กูอีกว่าอย่ามาดราม่าอย่างนั้นอย่างนี้เขาไปเพราะมันอยู่ใกล้สนามบินเพราะว่าหาดใหญ่ยังไม่เรียบร้อยอีดอกมึงจะรู้ได้ยังไง มึงมาดูก่อน เขาปัดกวาดเช็ดถูจะไปไหนตอนไหนก็ถึงกันแล้วตอนนี้เดินทางสะดวกอาจจะมีกองขยะแบบนี้บ้างเนี่ยเหรอไม่สะดวกของมึงฮะ เนี่ยอันนี้ด้านในนะแต่ด้านนอกนี่เขาวิ่งกัน เห็นไหมรถลา วิ่งกันอย่างแบบถึงพริกถึงขิง จะมาอ้างตอแหลมึงจะไปคลองหอยโข่งก็ไป ถูกไหม อย่ามาอ้างว่าเนี่ยพอมาถึงแล้วหาดใหญ่ยังไม่เรียบร้อยเช็ดถูปัดกวาดทำความสะอาดแบบมีขยะเยอะอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ มึงพูดแบบตอแหลแถพอแล้ว รำคาญยิ่งพูดถึงเรื่องนี้กูจะแบบของขึ้นแล้วก็เม้นมาเป็นคืบสองคืบ กูไม่อ่านฮะแต่กูก็แบบกวาดสายตาก็พอจะรู้ว่า ต้องการจะสื่อเหมือนกับแถแหล่อะตอแหลเล็กตอแหลน้อยก็จะตอแหลเห็นไหมเรื่องนี้ขนาดผ่านมากี่วันแล้วน้องต้นข้าวป่วยไม่สบายกูยังแบบ รับไม่ได้อะกับคนบางคนที่มาเม้นแบบให้ใช้ปัญญาหน่อยอย่ามาเม้นเข้าข้างอวยกันแบบผิดๆนะประเด็นคือเราไม่ได้ว่าน้องเลย กูกำลังว่าเรื่องบอกกันตรงๆทีมงานก็บอกไปเลยให้น้องพูดตรงๆไปเลยว่ามาอำเภอคลองหอยโข่ง เพราะอำเภอคลองหอยโข่งเขาก็จะได้ดังไปด้วยไง มันไม่ได้มีข่าวน้ำท่วมหนักเหมือนหาดใหญ่มึงก็น่าจะรู้ไงแต่ทีมงานพาน้องไป แล้วกลับมาเป็นไง แพ้อากาศเห็นว่าไม่ได้เกี่ยวกับการพักผ่อนไม่พอนะจ๊ะ ทำไมอ่ะทีมงาน จะได้รอดตัวไม่คนไม่ด่าว่าใช้งานหนักใช่ไหม ไม่ใช่แบบใช้งานน้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่เกี่ยวหรอก แค่นี้ก็หนักแล้วจ้ะ แค่นี้ก็เยอะมากน้องไม่ได้พักผ่อนพอเรียนด้วยมึงอย่าลืม เนี่ยถึงสามแยกไทยพาณิชย์ทุกคน นะหาดใหญ่ในจ้ะ เราไปข้ามไปฝั่งนู้นอีกแล้วทุกคน นะฝั่งนี้จะไปสนามบินตรงนี้ฮะ นะ วัดหาดใหญ่ในอยู่ฝั่งนั้นเห็นไหมตรงซอยเข้าวัดอยู่ตรงนี้มีตลาดนัดทุกเช้าทุกคนจ๋า นี่ฮะรถสองแถวถ้าเกิดใครไปสนามบินเนาะจะไปมอเนี่ยนั่งรถเนี่ยฮะ15 บาทไปลงกิมหยงก็10 บาทไปฝั่งนู้นนะฮะ โอเคไหม ตกลงสรุปว่า จะพยายามแบบ ไม่อยากให้คนมาว่าว่าทีมงานใช้งานน้องหนัก ก็เลยออกข่าวว่า น้องพักผ่อนเพียงพอที่ไม่สบายเป็นเพราะอากาศเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อเหรอเป็นไปได้ค่ะคนภูมิแพ้ไง เราก็ฟังเขาอะนะฮะจะเชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งทุกคนนั่นไง ตลาดนัดวัดหาดใหญ่ในทุกเช้านะ